สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตรหลักสิบบนลาวพัฒนาแม่นๆนะครับ ก็เป็นสูตรใหม่นะครับผมที่เพิ่งลงในงวดนี้เป็นงวดแรกนะครับวิธีการคำนวณ จะใช้หลักหน่วยบน บวกหลักสิบล่าง4ครั้งนะครับบวกหลักหน่วยล่าง4ครั้งนะครับบวก3คงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวก4บวก1มาดูสถิติย้อนหลังนะครับ งวดแรกจะใช้ผลรางวัลงวดที่ออก73917เป็นเกณฑ์คำนวณให้ท่านผู้ชมดูนะครับใช้หลักหน่วยบนนะครับนี่ตรงนี้เลข9นะครับ แล้วบวกหลัก10ล่างนี่ตรงนี้4ครั้ง นะครับ1 2 3 4แล้วบวกหน่วยล่างอีก4ครั้งนะครับ1 2 3 4นะครับ ดังนั้น1บวกกัน4ครั้งก็ได้4 7บวกกัน4ครั้ง4 7 28แล้วก็บวก3ตำแหน่งสุดท้ายนี่บวก3ทุกครั้งนะครับเท่ากับ9ในบวก4ได้13 13บวก8ได้21 21นะครับก็เป็น41 41มาบวกอีก3 44ได้เลข4เป็นเลขเด่นเลขแรกสูตร บวก4บวก1บวก4บวก1 4บวก4ได้8 8บวก1ได้9นี่คือตำแหน่งหลัก10บนในงวดถัดไปนะครับ แล้วงวดถัดมามันออก946นะครับมันออก946ตัวที่เข้า เลข4ตรงนี้ มาในตำแหน่งหลัก10บนนะครับนี่ก็ตรงนี้นะครับถูกต้องงวดถัดมานะครับ ก็ใช้หลักหน่วยบนเลข6บวกหลัก10ล่างนี้4ครั้ง3 4 12บวกหลักหน่วยล่างอีก4ครั้ง4 9 36ตำแหน่งสุดท้ายนี่ก็บวกเลข3คงที่ทุกครั้งเท่ากับ6บวก12ได้18 18นะครับมาบวกอีก6ได้24 24บวก30ก็เป็น54 54บวกอีก3 57ได้เลข7เป็นเลขเด่นเลขแรก7บวก4ได้11 1บวก1ได้2 7 1 2นะครับงวดถัดมาออก3 ออก318หลัก10คือเลข1ก็ถูก งวดถัดมานะครับ หลักหน่วยบนเลข8บวกหลักหน่วยล่าง4ค่ะบวกหลัก10ล่าง4ครั้ง4 7 28บวกหลักหน่วยล่างอีก4ครั้ง3 4 12ตำแหน่งสุดท้ายนี่บวก3บวก3คงที่ เท่ากับ8บวก28เป็น36 36บวก2 38 38เป็น48 48บวก3 51ได้เลข1เป็นเลขแรก1บวก4ได้5 5บวก1ได้6 1 5 6แล้วผลรางวัลงวดถัดมามันออก4ออก4 5 6นะครับ หลัก10บนคือเลข5ก็ถูก มาดูงวดถัดมานะครับใช้หลักหน่วยบนในเลข6บวกหลัก10ล่างนี่4ครั้ง4 9 36บวกหลักหน่วยล่าง4ครั้ง4 4 16แล้วก็ บวก3นะครับ เท่ากับ6บวก36ได้42นะครับ42บวก6 48 48เป็น58 58นะครับมาบวกอีก3 61ได้เลข1เป็นเลขเด่นเลขแรก1บวก4ได้5 5บวก1ได้6ได้เลขเดิม156แล้วผลรางวัลงวดถัดมามันออก152ออก152หลัก10บนที่เราต้องการก็คือเลข5นะครับ เข้าตรงกลาง งวดถัดมานะครับหลักหน่วยบนเลข2นี่นะครับ แล้วบวกหลัก10ล่าง4ครั้ง4 9 3 36แล้วบวกหลักหน่วยล่างอีก4ครั้งก็ได้4ตำแหน่งสุดท้ายนี่บวก3เท่ากับ2บวก36เป็น38 38มาบวกอีก4 42 42บวก3 45ได้เลข5เป็นเลขเด่นเลขแรก5บวก4 5บวก4ได้9 9บวกอีก1ได้10ได้0แล้วผลรางวัลงวดถัดมามันออก5 509นี่มาครบ3ตัวนะครับแต่เราต้องการ แค่หลัก10หลักเดียวนะคือเลข0นะครับ เข้าตัวสุดท้าย งวดถัดมานะครับหลักหน่วยบนเลข9บวกหลัก10ล่าง4ครั้ง3 4 12แล้วก็บวกหน่วยล่างอีก4ครั้ง4 5 20บวก3คงที่เท่ากับ9ในบวก12นะได้21 21บวก20เป็น41 41บวก3 44ได้เลข4เป็นเลขเด่นเลขแรก4บวก4ได้8 8บวก1ได้9 489แล้วผลรางวัล เลขท้าย3ตัวลาวพัฒนางวดล่าสุดออก480นะครับหลัก10บน ที่เราต้องการ ก็คือเลข8ตรงนี้ ก็ถูก สถิติสูตรนี้เข้ามา1 2 3 4 5 6 6งวดนะครับมาดูแนวทางในงวดวันพุธที่จะถึงนี้นะครับ สูตรจะใช้ หลักหน่วยบน1ครั้ง หลัก10ล่าง4ครั้งแล้วก็หลักหน่วยล่างอีก4ครั้งนะครับ0ตัวแรก4 7 28และบวก4 4 16ตำแหน่งสุดท้ายบวก3เท่ากับ0บวก28ได้28 28นะครับมาบวกอีก6 34 34ก็เป็น44 44บวก3 47ได้เลข7เป็นเลขเด่นเลขแรก7มาบวกอีก4 7บวก4ได้11 1บวก1ได้2ดังนั้นหลัก10บน ลาวพัฒนาในงวดวันพุธที่จะถึงนี้ คือ7 1 2ตัวใดตัวหนึ่งในนี้นะครับถ้ามาดูในชุด2ตัวบน ที่ผมทำเอาไว้ ที่เป็นสูตรวิ่งบน10หน่วย ก็จะเห็นได้ว่ามันจะมีเลข1ที่มันตรงกันอยู่นะ นี่นะครับ อันนี้เป็นสูตรวิ่งบน10หน่วยลาวพัฒนาที่เข้ามา16งวดนะครับงวดก่อนเขาเลข8นะครับ งวดนี้ได้6กับ1นะครับมันน่าจะมาตัวหนึ่งนะครับ หรือจะเป็นเลข1ถ้าเป็นเลข1ในนี้ นะครับมันก็จะมี16มี16แล้วก็จะมีแถวนี้ ครบทุกตัวเลยนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับอันนี้คือเลข1ที่อยู่ในหลัก10บนนะครับทั้งหมดเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นเลข7ก็อาจจะ อีกอย่างหนึ่งเลข 2 ก็จะอีกอย่างหนึ่งนะครับ ยังไม่ทราบเหมือนกันว่าตัวไหนจะเข้า ก็แล้วยังไม่รู้เหมือนกันว่าสูตรไหนจะหลุดนะครับ ดังนั้นก็ดูเอาไว้เป็นแนวทางก่อนนะเผื่อใครมีสูตรหลักสิบก็ลองเอามาเทียบกันดูนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ในคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะดูหลักหน่วยให้นะครับ หลักหน่วยที่จะมาจับคู่กับสูตรนี้นะครับ สูตรก็เป็นเพียงแค่แนวทางในการตัดสินใจซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมาย สูตรก็มีทั้งเข้าและไม่เข้าปะปนกันไปนะครับ ดังนั้นท่านผู้ชมชอบแนวทางสูตรไหนค่อยเลือกนำไปใช้งานนะครับ ถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่านไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอีกทีนะครับผมสวัสดีครับ